เดี๋ยวไปอยู่
ไม่เห็นเห็นไหม
เดี๋ยวผมจะลองสู่ช่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ
<laughs> ตายแน่ครับผม
สู่ช่องอะไรไม่รู้
วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันพี่
คำต้องห้ามครับผมก็คือห้ามพูดคำที่อยู่บนหัว
เออ
เจอแน่เจอแน่
พร้อมยังพร้อมยัง
ผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
อ่ะครับรอบแรกมาครับ
จะเป็น
ใครนะเอาฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อนเอ้ยใครก่อนก็ได้
หมวด เอาหมวดสัตว์ไหมนะหรือว่าหมวดคนหรือว่าหมวด
ผมอ่ะผมจำได้เลยว่าตอนที่ผมไปฟาร์มพี่อ่ะที่ไปเที่ยวกับพี่อ่ะ
ธรรมชาติ อืม
แล้วผมอ่ะแบบ
อะไร
<laughs> ผมไปเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ สวยมากเลยนะ
อะไรบินได้
ฮะ
อะไรบินได้สัตว์อะไรบินได้
งูเห่างูเห่า
งูที่ไหนบินได้
เออบ้าหรือเปล่า
ไม่มี พี่ว่าสัตว์อะไรบินได้
อะไร
ฮะ
สัตว์อะไรบินได้
เอ่อ
ใช่เลยว่าใช่แน่นอนถ้าใช่ยังไงก็ใช่
นก
พี่อะสัตว์อะไรบินได้
ฮะ
สัตว์อะไรบินได้
เครื่องบินเหรอ
เฮ้ยตอบผิดอย่างนี้ด่าคะแนนนะสัตว์อะไรบินได้
อะไรบินได้เหรอ
เออ ตอบให้มันถูกว่าผมว่าเป็นสิงโตแน่นอนเลยว่ะ
หงหง
หงส์ไอ้ที่อยู่ในขวดไหม
อืมหง
สัตว์อะไรบินไม่ได้
สาอะไรดินไม่ได้เหรอ
เออสัตว์อะไรบินไม่ได้
ตัวอะไรนะ
สัตว์อะไรบินไม่ได้เฮ้ยมันจิ้งจกเลย
จิ้งจก
กลัวอะไรที่สุดประเภทสัตว์
ผมเหรอ
อืม
ผมน่าจะกลัว กลัวปลิง
กลัวปิง
เออกลัวปลิง
ไม่ใช่อะไร
<laughs> เจมกลัวอะไรสุด
ผมกลัวสิงโต
สัตว์อะไรน่ารักที่สุด
น่ารักที่สุดมันแน่นอนอยู่แล้วน่าจะเป็น
เออที่ชอบชอบเลยอะ
หนูแฮมสเตอร์
แฮมสเตอร์เหรอพี่โอมา
เออ
อ่า สัตว์อะไรน่ารักที่สุดเหรอ
ชอบกินสัตว์อะไร
จิ้งจก
กินจิ้งจกเหรอ
อันนี้พูดมั่วนะอันนี้พูดมั่วนะ
เอาชอบกินสัตว์อะไรเอา
ไม่แต่มันมีตัวหนึ่งอ่ะที่
โอม เอาให้โอมเหรอ
ผมชอบกินเหรอ
เออชอบกินสัตว์อะไร
ผมชอบกินวัว
วัวเหรอ
ที่มันแบบอย่างเงี้ยมันแบบเนี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อื
ตัวอะไร
ม
เออมันคล้ายๆเงี้ย เออมันชอบดมอ่ะมันชอบดมนิดนึงอ่ะไอ้อะไรที่
หมา
เราใกล้ๆเคียงกันอ่ะ
เออ
ชอบดมอะไร
ที่จริงอ่ะมันมีอันนึงอ่ะที่พี่ชอบมากเลยนะแบบที่มันอยู่หลังแฟลตอ่ะตลอดเลย
ลูกน้ำเหรอ
<laughs> โอ้โหกลัวลูกหนาว
ลูกน้ำมาอยู่ข้างหลังแผลอะ
เอาสัตว์บกที่กลัวเอาที่มันอยู่ในบกที่เรากลัวเรากลัวอะไร
ผมกลัวเหรอตะขาบมันมีพิษอ่ะผมถามพี่เอ พี่รู้จักตาไอ้สโมสรลิเวอร์พูลไหม
ว่ารู้
รู้
มันเป็นตัวอะไร
ว่ารู้รู้
มันเป็นตัวอะไร
หงหง
ฮะ
หง
ไม่ใช่ มันเป็นตัวอะไรรู้ไหม
มันคือกาหรือเปล่า
กาเหรอ
อืมมันคือกาน้ำ
กาน้ำ
บ้า
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่นกกาน้ำนกกาน้ำ
ตัวอะไรร้องจิ๊บจิ๊บ
พูดแล้ว
ฮะ
พูดแล้ว
พูดว่า
นกกาน้ำไง
อ้าว
ตาย
นกเหรอ
นก
กูได้แต้มคิวสองคนนี้รอด
โอ้หมดเวลาพอดีอ่ะ
yes แต้มคิวแล้วก็ได้บวกกับรอดด้วย
เอากูตายก่อนเพื่อนเลย
ของพี่เป็นอะไรของพี่แชมป์พี่ลองตอบของตัวเองดูดิ
พี่เอตาย
หมู
ฮะ
หมู
ไม่ใช่
โอ้ผิดไม่ได้
พี่ลองเปิดดู
เจมว่าของตัวเองคืออะไร
งู เรื่องของพี่เป็นอะไร
หมู
ฮะ
หมู
ผิด
ไม่ใช่
เจมอ่ะ
ผมว่าแมว
ถูกเจมได้2แต้มถ้าตอบถูก
นะ ผมถูก
พี่โอมได้ 1พี่เอได้0มาคำต่อไปพร้อม
เอาผมพร้อมแล้ว อ่ะมาคำต่อไป
รอบที่2นะครับผม
ปกติรักษาชอบความสะอาดไหม
ไม่
ไม่ชอบเหรอ
ไม่
อืมครับ
พี่ไม่
เว้ยพี่เอเวลาพาสาวไปโรงแรมนี่พี่เอทำอะไรอ่ะ
กินเบียร์
ถึงใช่ไหมแน่
ได้
คุณคิดว่าคุณเป็นคนดีไหม
ดี
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยเรื่องผมว่าคุณไม่ใช่คนดีหรอกนะ
จริง จริงคนดี
อันนี้
แล้ว
<laughs> ขายน้ำก่อน
เฮ้ยผักอะไรอยู่ในน้ำ
ฮะ
กินแล้วอร่อย
ไม่มันก็ต้องผักกาดอยู่แล้ว
อากาศบ้าอากาศ
เนี่ย
เออแน่นอน
เลยนะ
แว่นใหม่ผมสวยไหม
มันก็โอเค คิดโต๊ะกันหมด
พี่โอมที่บ้านอ่ะ กลัวเหมือนกันว่ะกลัวเหมือนกันนะ
ตาเวลาแสบตาทำยังไง
มันแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยมันก็ต้องเข้าไปอยู่ในที่ร่ม
ก็ไปอยู่ในที่ร่ม
ใช่มันจะได้ไม่แสบตา
อืม
แต่คุณนี่เป็นคนดีเนาะ
คนดีไหมคนอ่ะ
คุณคนดีใช่ไหม
ดี
โอเค
เจมไปทะเลอ่ะเอาอะไรไปบ้าง
โอ้ยมันแน่นอนต้องเอาผู้หญิงไปอยู่แล้ว
เครื่องใช้ ไม่เครื่องใช้เครื่องใช้
ฮะ
เครื่องใช้
เนี่ยแปรงเนี่ยไปแปรงนี่แหละ
แปลงอะไร
ฮะ
เฮ้ยกลัวนะแบบนี้กลัวนะตอบมาดิ
ไม่เคย ที่จริงเอาพวก
เอาอะไรไปบ้าง
ครีมอาบน้ำไปอยู่อืม
เอาไปอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอมเอาไปไหม
พี่โอมาเอาอะไรไปบ้าง
ฮะ ผมเหรอ ไปทะเลใช่ไหม
เอาอะไรไป
ผมก็จะเอาชุดว่ายน้ำ
ด้วยน้
เฮ้ยพี่ชุดว่ายน้ำเหรอ
ใช่ ฮะเอ้าก็ไปว่ายน้ำเลย
นอกจากที่จะเป็นชุดว่ายน้ำนี่พี่เอาอะไรไปอีกไหม
เหล้า
โอ้โห
ของแท้
ผมของตัวเองเลย
ของแท้ เป็นคนดี
สระผมถูสบู่แปรงฟันทำอะไรก่อน
ได้ได้ได้อยู่ อืม
เวลา
เปิดน้ำเปิดน้ำ
เฮ้ยเคยเล่นเกมนี้ไหม
เปิดน้ำ
เคยเล่นเกมหัวไหล่ตูดไหม
เคยอยู่นะ
เคยอยู่เนาะ
เคย
นะ
ชอบส่วนไหนมากที่สุด
เชี่ยของแท้ไม่ชอบสักส่วนเลยอะ
จำได้วันนั้นที่เราไปเที่ยวกันอะตอนคุณตื่นนอนอะคุณทำอะไรก่อน
กินน้ำเหรอ
กินน้ำเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
เออกินน้ำเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ฉี่
เออฉี่เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
คลี่
เนี่ยจากขี้เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
พักต่อ
ฮะ
พักเหรอ
พักต่อ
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 หลังจากคุณพักนี่คุณต้องอาบน้ำไหม
หึก็
อ๋อ
ทับไปเลย
ไม่อาบน้ำด้วย
นอน
พี่โอมสบู่ที่ใช้เป็นก้อนหรือเป็นครีม
แล้วแต่ครับ
แล้วแต่
มีอันไหนให้ใช้ก็แล้วแต่โรงแรมเขาจะให้มาน่ะใช่
ไอ้ส่วนพี่เนี่ยจากที่พักแล้วพี่ทำอะไรต่อนะก่อนจะอาบน้ำเนี่ย
ชอบ หืม โอ้ ก็ไม่ค่อย
พี่จะ นะอะไร อะไรนะ
ไม่โดนกันเลยวะ
อะไรนะ
เออดัน
พี่เอกับ
ฮะ
CHAMp นี่ถอนฟันคุดกันยัง
ผมยางผมมีอยู่แต่ผมยางผมมีอยู่แต่
ตายแล้
อ้าวตายผม
ว
ว่าอะไร
ผม
โอเคต่อ
ที่จริงผมจะเอาพี่เอนะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวพี่โอมได้แต้มคิว
แล้วสรุปไอ้เมื่อกี้ที่โอมถามอ่ะของพี่ได้ถอนไหม
ก็หมดแล้วนะ ทั้งสี่เลยสี่มุมหมดแล้วเรียบร้อย
ฟันคุดอ่ะ
อืม
ใจ
เฮ้ยเวลาซ่อมรถเนี่ย เวลาซ่อมรถเนี่ย ใช่อะไรซ่อม
ปัจแจ
<laughs> มาแจ้อย่างเดียวเหรอพ่อเหรอมีแค่นั้นเหรอ
ตายครับ
อ่ะฮะ
เออเอาโอเค
หลังจากที่เราอาบน้ำน่ะเราอาบน้ำเสร็จแล้วน่ะ
พูด
อาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรต่อไหมวันนั้นตอนนั้นน่ะ
นอนต่อ
นอนเลยเหรอไม่เช็ดตรงเช็ดตัว
เฮ้ยคุณขี่มอไซค์คุณชอบใส่อะไร
โอ้ยแน่นอนผมใส่เสื้อผ้า
ใส่
โอ้โห
โอเคหมดเวลาครับ
โอ้อะไรวะคนบ้าอะไร ใส่หน้าเนี่ย
อ่ะเตรียมทายตัวเองบนหัวคืออะไร
ใส่หมวกไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะพี่โอมว่าของตัวเองคืออะไร
สบู่
โอ้ใส่แว่นไอ้เหี้ย
ผิด พี่เอว่าของตัวเองคืออะไร
เป็นใน นอนหรือเปล่า
ครีม
ผิด ก็ต่อไปนะครับเป็นรอบที่3นะครับรอบสุดท้ายนะครับ
อ่า
5ทีเหมือนเดิม
เดี๋ยว
เริ่ม
เกมไปเหนือ กับทะเลเลย ชอบอะไรวะ
ชอบอะไรมากกว่ากัน
ไปไหนก็ทะเล
อืม
เพราะผมเป็นคนชอบไปทะเลอยู่แล้ว
ไปทะเลทำไมถึงชอบไปทะเล
ผม ต้องไปดูผู้หญิง
อืม
ที่เราไปด้วยกันตอนนั้นอ่ะที่เราไปด้วยกันตอนนั้นอ่ะ
แล้วมันมีอะไรดีทะเล
ผู้หญิงไงเออ
ไม่เอาผู้หญิงเอาแบบ จริงๆถ้าไม่
นี่ตอนที่ลง
ฮะ
ที่เราลงทะเลอ่ะลงทะเลปั๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำคืออะไร
อ่ะฮะ โดดน้ำ
โดดน้ำเออ
ใช่
ครับ
อ่ะแล้วเวลาไปทะเลเจอผู้หญิงใช่ไหมเออเจ
ได้ จี้กูแล้ว
อผู้หญิงมองตรงไหนก่อน
ผมเหรอมองหน้า
พี่เอมองตรงไหนก่อน
มองมองหุ่นเหรอ
เจมองตรงไหนก่อน
ผมมองที่จิตใจเขา
อ๋อนั่นน่ะ
เรื่องที่ถูกต้องที่สุด
พี่โอมพี่เคยปลูกข้าวไหม
ไม่
ไม่เคยเหรอ
ใช่
แต่สมมติว่าพี่ต้องปลูกข้าวอ่ะพี่ว่าดินอันไหนเหมาะกับข้าวดินร่วนดินเหนียวดินทราย
อืม
ที่เที่ยวเหมาะกับข้าวการปลูกข้าว
ล้วน
แล้วทำไมถึงไม่คิดว่าดินเหนียว
มันเหนียวอ่ะมันไม่น่าจะปลูกได้อ่ะแข็ง
โอเค โอเคเจมส์เจมส์
นะ
สมมติถ้าแบบไปทะเลนี่
<laughs> เฮ้ยไม่จบกับทะเล
อะไรกับทะเล
เอ้า
เกมทะเล
ย้ายไปเหนือก็ได้ ชอบไหมไปเชียงใหม่เชียงใหม่
ชอบไป
ทำไมถึงชอบไปเชียงใหม่
มัน สวยงามสวยงามที่ตอนที่เราไปเชียงใหม่ล่ะ
อากาศดีไหม
โอ้ยแน่นอน
อากาศเป็นยังไงบ้าง
อากาศ เด้ อากาศดีอากาศดีตอนนั้นคือสูดอากาศบริสุทธิ์แน่นอน
เดี๋ยว สูตรอะไรอ่ะ
นะ
อ๋อ
สูดอากาศบริสุทธิ์แน่นอนแต่ว่าที่เราตอนนั้นเราไปอ่ะ ประสบอุบัติเหตุอ่ะตอนนั้นอ่ะ
อ่ะฮะ
พี่ลงไงท่าลง
โอ้เอาหัวฟิ่มเลย
มาหัวคุบดินเลย
อืมหัวสักกระเทียม
หัวจะกระเทียม
ลงไปลงที่ไหน
ฮะ
ไปลงที่ไหน
วัดเด
วัดวัดวัดไหน
เฮ้ย เฮ้ย พูดแล้วไม่ใช่เหรอ
วัด วัด
พูดแล้ว
เอ้าวัด
พูดแล้ว
ฆ่าตัวเอง
ว้าว
ฆ่าตัวเอง
มันตายแล้วเนี่ย
ได้เลย
ตายอีกแล้วดิ
ฆ่าตัวเอง
มาไปต่อ
ไม่น่าชวนสาวเลย
ไอตอนที่พี่ลงนี่ท่าเป็นยังไง
อืมถลาไปเงี้ยเป้า
เอ้ยจริงดิ
ปากบึ๊บ จอดับ
ปากคุบเลยว่างั้น
คุบเลย
เจมส์
ทรายเต็มเต็ม
เวลาไปทะเลอ่ะ
เรา
ร้อนร้อนร้อนไหมร้อนไหม
ฮะ
ร้อนไหม
โอ้ยร้อนร้อน
โอ้
ถ้าสมมติถ้าแบบอยู่บ้านร้อนๆนี่ทำไง
นะ อาบน้ำ
เปิดแอร์
เราต้องแบบอาบน้ำก่อน
อาบน้ำแล้วไงต่อกลับมาในห้อง
โอ้แน่นอนเราต้อง ทาโลออนเลยหอมๆเลยเนี่ย
โอ้ยทาโรออนมันจะไปหายได้ไงวะมันก็ร้อนอยู่
เอาแล้วเป็นพี่พี่ทำไง
อาบน้ำเสร็จก็เปิดแอร์ดิ
เว้ยแค่นั้นเหรอ
เออ
อ๋อ
ระหว่างแอร์กับพัดลมเปิดเลย
โอ้ยผมไม่เปิดผมไปร้านเกม
ถ้าให้เลือก โอ้ยต้องเลือกดิสองอย่าง
เอาผมเปิดพัดลมอยู่แล้วเปิดพัดลมอยู่แล้วเปิดพัดลมอยู่แล้ว
ตาย
<laughs> จริงไหมเนี่ย
เต็มคิว
โอ้โห
เรียกเต็มคิว
อะไรวะ
พี่โอมเดี๋ยวเราสองคน
อะไรวะ
ผมว่าพี่โอมน่าจะรู้แหละว่าคำมูลของคืออะไรอ่ะ
ไปหาเด็กข้างนอกนี่ ขนอะไรไปให้เด็กบ้างมีสื่อมีอะไรอีก
ขนม
มีขนมมี
ขนมแหละ
แค่นั้น
ใช่
ยังไม่หมดเวลาเหรอวะ หมดเวลาพอดีคำบนหัวพี่คิดว่าเป็นอะไร
เดี๋ยวนะเอาอะไรไปบ้างไม่รู้เลยว่ะเดาไม่ถูกอ่ะ
เอาลองดู
ผับ
ไม่ใช่
ขนมมองอะไรก่อน
ผมเดาว่าของผมเป็นดิน
ถูก
นี่เชดโด
โอเคครับตอนนี้ผู้ชนะนะครับผมพี่โอมได้5คะแนน ต่อไปก็ CHAMp Danupon Channel นะครับแล้วก็น้องเจมส์นะครับแล้วก็พี่เอได้ไป1คะแนน เดี๋ยวผมเจอกันวันที่ต่อไปนะครับดูว่าแขกรับเชิญของเราเป็นใครนะครับผม
โอเค
ที่นี้จบแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกัน EP ซีซั่น 2
มองอะไรก่อน